ครับผู้ชม36คนครับเยอะมากครับเยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับที่ผมสร้างข่าวปลอมขึ้นไปขอนี้ขอโทษด้วยครับที่ผมสร้างข่าวปลอมครับซึ่งเรา โอ้ย ถ้าเล่นนะครับ ถ้าเล่นอยู่ดีๆแล้วผมเจอวรโชติเนี่ยผมตกใจนะครับ อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเสียงมันเข้าหรือเปล่าถ้ามันไม่เข้าจะได้กรุณาปิดใหม่ครับ แป๊บนึงนะพี่ จักรพันธ์พรหมเสนาวรัง โอ้ยสาว โอ้ยสาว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  ป้าสาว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  แซ่เตียว อ้าว สรุปไงเนี่ยภาพดำหมดเลย เดี๋ยวนะ ภาพมันดำ ปกติดี ดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะเป็นอะไรของมันวะ เดี๋ยว แบบมันแปลกๆเดี๋ยว อ๋อ กูลืมไป กูลืมอัปเดตชื่อ ลืมชื่อช่องเดี๋ยว ว่า